สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีสูตรเร่งด่วนในการทำไข่เค็มจากไข่ไก่เพียงแค่1วันก็ทานได้มาฝากกันนะคะ ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัว เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยค่ะ และวันนี้นะคะพี่ขวดก็จะดองทั้งหมด4ฟอง ใครจะใช้ปริมาณมากกว่านี้ก็แล้วแต่เลยนะคะ และวันนี้ไข่ที่พี่ขวดจะนำมาดองจะเป็นไข่ไก่นะคะ ก็มีความอร่อยไม่แพ้ไข่เป็ดเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ก็ให้เรานำไข่ไก่ที่เราจะดองเป็นไข่เค็ม ไปล้างทำความสะอาดก่อนนั่นเองค่ะ เมื่อล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เรานำมาใส่ภาชนะ แนะนำว่าให้เป็นภาชนะแก้วจะดีกว่านะคะ เสร็จแล้วให้เรานำน้ำส้มสายชูนะคะ บีบใส่ลงไปได้เลยค่ะ แต่เราไม่จำเป็นต้องใส่ให้ท่วมไข่ไก่นะคะ เพราะว่ามันจะเปลืองน้ำส้มสายชู ให้เราใส่ลงไปเพียงแค่ครึ่งฟองก็พอนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาพลิกกลับด้าน โดยเราจะแช่เขาไว้แบบนี้ด้านละ 5 นาทีค่ะ อันนี้เราก็ดองฝั่งหนึ่งไว้ก่อนนะ พอครบ 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาพลิกกลับด้านค่ะ นี่นะคะจะเห็นว่าเขาจะมีเป็นฟองๆแบบนี้นะคะ นั่นก็คือตัวน้ำส้มสายชูเขาจะไปกัดเปลือกไข่ให้มีความบางนั่นเองค่ะ พอไข่ไก่มีความบางลง เวลาที่เราดองเกลือเขาก็จะดูดความเค็มของเกลือเข้าไปได้ง่ายนั่นเองนะคะ ครบ 5 นาทีสำหรับด้านแรก เราก็พลิกกลับอีกด้านหนึ่งเท่ากับว่าทั้งหมดเนี่ยเราจะแช่ไว้ 10 นาทีนั่นเองนะคะ นี่นะคะจะเห็นได้เลยว่าน้ำส้มสายชูเขาก็จะกัดผิวของเปลือกไข่ออกมาเป็นสีขาวๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้เปลือกไข่เราก็จะมีความบางแล้ว เดี๋ยวพอเราดองเกลือมันก็จะเค็มง่ายนั่นเองค่ะ แล้วก็ให้เรานำไข่ไก่มาคลุกในเกลือป่นได้เลยนะคะ พอเราคลุกเสร็จแล้วก็ให้เรานำไปใส่กระปุกกระป๋องที่มีฝาปิดนะคะ เราจะดองเขาไว้แบบนี้ 3 วันก็จะได้ไข่แดงหนึบๆที่สามารถนำไปทำยำไข่แดงหรือว่าถ้าเราดองไว้ 1 วันนะคะ เราก็สามารถนำมาทำไข่ดาวเค็มได้อร่อยกำลังดีค่ะ ไข่ขาวจะยังไม่เค็มมากแต่ไข่แดงจะมีความหนึบนะคะ ส่วนวันนี้พี่ขวดจะดองไว้ 3 วันนะคะ เพราะว่าพี่ขวดจะนำไปทำเป็นยำไข่เค็มนั่นเองค่ะ พอครบ 3 วันก็ให้เรานำไข่ไก่ออกมาล้างทำความสะอาดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไข่แดงของเราจะหนึบขนาดไหน เดี๋ยวเรามาตอกไข่ดูกันนะคะ นี่ค่ะ ดูไข่แดงของเรานะ หนึบกำลังดีเลยสำหรับสูตรนี้พี่ขวดดองมาครบ 3 วันนะคะ จะสามารถนำไปทำยำไข่เค็ม หรือว่าใครจะนำไปต้มเพื่อทำเป็นไข่เค็มต้มก็ได้แล้วนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆค่ะ เพียง 1 วันก็สามารถทำเป็นไข่ดาวเค็มได้แล้ว หรือว่าดองเพียง 3 วันนะคะ ก็จะได้ไข่แดงหนึบๆแบบนี้เลย อย่าลืมลองทำกันค่ะ